รัศมีแขแปลงโฉมเป็นเจ้าหญิงชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ ถือเป็นซุปตาเมืองไทยอีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ ที่ชาวเน็ตนั้นต่างพากันจับตามองเรื่องแฟชั่นสไตล์การแต่งตัวสำหรับรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นนักแสดงลูกครึ่งไทยเซเนกัล ที่ล่าสุดเธอนั้นได้แปลงโฉมเป็นเจ้าหญิงสุดปัง ล่าสุดรัศมีแขก็ทำเอาชาวเน็ตฮือฮาหนักอยู่ไม่ใช่น้อยหลังเธอนั้นได้โพสต์ภาพขณะได้ถ่ายแบบให้กับนิตยสารชื่อดังเล่มหนึ่งโดยเธอนั้นได้แปลงโฉมเป็นเจ้าหญิงคู่กับอีกัวน่าสีส้มสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่าแน่นอนว่าหลังจากรูปนี้ได้ถูกเผยแพร่ไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นปังมากค่ะสวยมากชอบและอื่นๆอีกมากมาย